เฮ้ยไม่แตก ไม่แตกครับทุกคน ปัญหาที่คนอยู่คอนโดจะเจอคือเตียงเนี่ยมันหนักแล้วมันขนยากนะ ถ้าเป็นเตียงดีๆแบบยางพาราหน่อย ผมไปเจอตัวนี้มา เป็นเตียงที่แบบว่าอยู่ในเนี้ยในกล่องนี้แค่นี้นะ แล้วแบบน้ำหนัก ก็ยกได้อะถือว่าไม่หนักมากนะ ก็แต่ก็หนักอยู่เพราะมันเป็นยางพาราไงเขาบอกว่าเดี๋ยวกรีดทีเดียวมันจะออกมากลายเป็นเตียงเลย Solomon นะ ราคาไม่แพงด้วย ลองดูตะกร้าได้ เราจะใช้บัตซิ่งในการแกะด้วยคนเดียวนะ สมมติว่าอยู่คอนโดคนเดียว ที่สำคัญครับนี่คือเตียงนอนที่เอาไข่มาวางแล้วนอนทับไม่แตก เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูด้วยตอนท้าย โหแพ็คมาแบบเล็กมากเลยอะผมจะกรีดแล้วนะ มาแล้ว มันพองแล้ว โอ้โห โหนอนสบายมากอะประมาณแบบ ไม่หนามากแต่ว่าผิวสัมผัสมันคือแบบว่า โห นอนทับไข่แล้วไม่แตกจริงเปล่าไหนมาลองสิ นี่นะครับ ไข่ไก่สดเลย จะนอนแล้วนะ เฮ้ย สบายมากรู้สึกว่าเหมือนไม่มีไข่อยู่ตรงนี้ เฮ้ย รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่แตกจริงด้วย เออ เฮ้ย
ฝากเป็นไอ้นี่เลย
นี่
เอาแค่ของคน
มันแบบดูดิ นี่ขนาดเราทุบตรงนี้นะ ตรงแล้วนะ
น้ำออก
เฮ้ย ไม่แตก ไม่แตกครับทุกคน เป็นไง สุดยอด เตียงนอนนี้ราคาเท่าไหร่นะ นี่ ของแท้ 3,500 บาทตอนนี้รวมโค้ดนะ ไม่ถึง 4,000 บาทครับ เห็นเตียงแบบหรูๆอย่างเงี้ย 3,500 ถ้าไซส์ใหญ่ก็คือ 4,000 กว่าบาท ก็ไปซื้อกันได้ในตะกร้าครับ ก็คือใช้งานจริง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังต่อว่าเป็นยังไงบ้างนะ